ตัง ภะณันตุ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ กะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุเด้อเทวดาเจ้าทั้งหลาย อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ตลอดทั้งผีประกำ หมอเฒ่า หมอจา หมอเธอ หมอหลวง ปู่ย่าตาทวดก็ได้ เอา มารับรู้รับเห็นบ้านที่ตัดผมให้โมเบลได้หมดนี่ ข้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ อย่าได้ความไข้อย่ามี เอามา เอาขันดอกไม้มา มาโต๊ะ มาจับกระเตี้ย
เอา
ไปนั่งงามกูไปใส่ก่อน
เจ๊โอกะยัน เจ๊โอกะยัน
เอาโจกมา ยินเรากัน เดี๋ยวเราเสียหลัง เรามันยังศักดิ์สิทธิ์
กลัวสัง
ไม่แห้ง จะได้ความไข่จะมี เอา โอ้ เอา ตัดเข่าโยกระจายกัน
ไปตัดเขา
ตัดคนเดียวเลยละ
หาว่าเง่าเลย หลายอย่างไม่ซ้ำ
จับแล้วว่า
600
จับแล้วมัน
ให้ตัดไป
มันยาก
ตัดเนาะ
จับอยู่ โอ้ หางามครับกระโดด
งาม
เอา ให้เขาตัดเอง ตัดจะเกียบกัน
เอา
บ่เข้าเด้อ บ่คือเด้อ บ่คือ เอาเสียง แต่บ่คือ บ่เข้า เสียกูน่ะ
เอากระไตอันนึงอันเด้ สีนั่นแหม ได้แหม สีแดงอันแหม
เขาบ่เข้า
บ่เข้า แม่หญิง ผู้มองไปมาให้ยายเลย
บ่เข้าตัวนั้นบ่เข้า มีสองเทียสามเทียยังบ่เข้า
เอา
ขอหน้ามัน
ก็แดงกระหมุนคือเก่า
นิ่งนิ่งนิ่งเอา
เอา
ขาเอิ้น เอา
แต่พี่ใหญ่หลอดดิ
ไก่ตัวนั้นแม่ตู้ของขวามาให้แม่
บ่ไหน
อุ้ย
เอ้า มันตีอยู่
พี่ใหญ่หลอด พี่ใหญ่หลอดเป็นเหล็กแหย่
นี่ล่ะ ข่อยว่าบ่หดจักเทื่อ
หด
ขั้น
มันขั้น
เอา นิ่งนิ่งเว้ย
รอดอ่ะ รถบัส
โอ้ย นี่โตมันไหลแม่ใหญ่มัน
เนี่ยโตมัน
พอยาไว้ยอมทางมันน่ะ
นี่อ่ะมันเหรอเว้ย
พอยัดไว้นั่นน่ะ
ปล่อยก่อน ปล่อยมันอันนี้ก่อน
มันสู้ของบ่ได้ดอก มันจับ
เจ้าโลด เจ้ายับเข้าไปใกล้ๆ นี่ก็บ่ จับ
บ่เฮ็ดดอก
โอ้ย ตัด ตัด โอ้ย จะไปตัดหางเครื่อง เออ ตัวจะหล่นใส่กัน ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนั้น
เอา เอา นิ่ง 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 มึงนี่
เอามาต้องคนตัดมาอยู่พี่ เอามาหน่อยไปจับหาง โอ้
ใกล้แล้วแล้ว ใกล้แล้วแล้ว หมุนทั้งอำเภอ
ทั้งอำเภอ เอา
เออ น่ะ จัดบอกมันสั่น
เอา เอา เด็กน้อย
ไปอยู่ทาง ไปอยู่ทางมันน่ะ ไป
เออ นั่นแหละ
ไปอยู่ทาง
จัดรถมาทางพี่ จัดรถ โอ้ มันหนัก มันไปเงานี่ มาทางพี่เนี่ยนะ
เอา เร็ว ปุ๊บ เออ นั่น ปุ๊บ
ก็มาทำกันจับยาลง
เอา
เอาเดี๋ยว
เอาลูกเฮา เออ แต่งทรงผมให้ใหม่โมเบล
คนหนึ่งดึงหางไว้ คนหนึ่งเป็นคนตัดผม
เอา ตีไป เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเบียร์มา เบียร์ เบียร์ เบียร์